สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาใช้ประโยชน์นะครับ จากฝาขวดนะครับที่ ปกติ หลายท่านก็จะทิ้งนะครับ วันนี้เรา มาทำประโยชน์นะครับ จากฝาขวดกันนะครับ เพื่อเอาไว้ ใช้งานนะครับ ก็คือเราจะ ใช้ทำที่เก็บปลั๊กไฟนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการเจาะรูนะครับ ตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ครับเราก็จะเจาะรูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าทำคลิปนะครับ อยู่ใกล้ถนนนะครับ ก็ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ รถก็จะเยอะนะครับ นะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ครับเราจะตกแต่งให้กลมๆนะครับ นี่ครับเมื่อเราทำการเจาะรูตรงกลางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ตัดผ่าตรงนี้ออกมานะครับ นี่ครับก็ได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้น ใช้กาวนะครับติดนะครับ ถ้าใครกลัวหลุดนะครับ ก็ใส่กาวเยอะๆเลยนะครับ นะครับ ก็รอให้กาวแห้งนะครับ ตอนนี้ นี่ครับเมื่อกาวแห้งนะครับ เราก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปติดตั้งกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะมาติดตั้งไว้นะครับ ข้างปลั๊กไฟเรานะครับ นะครับแล้วก็ติดตั้งไว้ข้างๆปลั๊กไฟเรานะครับ นะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้เก็บปลั๊กไฟเรานะครับ นะครับเมื่อเราถอดนะครับเราก็สามารถเก็บ ไว้ได้เลยนะครับปลั๊กไฟเรานะครับ ก็ไม่ต้องวางไว้กับพื้นนะครับ นะครับก็สามารถเก็บไว้แบบนี้นะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับฝาขวดน้ำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ